รัฐบาลน่ะซื้อได้จักใบแล้ว
หมดแล้วหกใบพุ่น
โอ
โอ้อี
งาน้
แม่โชว์ให้เบิ่งได้บ่จัก
แม่ซื้อตัวใดค่ะ
บ่
ใบ
บ่ยังบ่นั่น
ยังบ่มาหาฮอด
ยังบ่มาอยู่ลอตเตอรี่
โอ้
อ๋อฝาก
นั่น
แต่ว่า
จับจองไว้
ฝาก
ฝากไว้น้ำ
แล้ว
อืม
น้ำหลานน่ะแหม
ครับ
เจ้าที่เพิ่นนี่
เออหมองเจ้าที่เพิ่น
แต่เพิ่นหมุน้ให้
โอ
เออเพิ่นหมุนให้ซื้อ
ครับอืม
เอาแม่พาพาพาไปอันเบิ่งหันได้บ่จ้ะหมองที่
หมุนให้เบิ่ง
พาไปกราบได้บ่แม่พาผมไปซุผมไปไหว้เนี่ย
แม่ไหวไหมจ้ะพาไปพาส้มหนูไปขออนุญาตได้บ่
ไปเบิ่งไปเบิ่งก็ได้
พาไปขอไปไหว้เนี่ย
ไป
เนาะ
เพราะว่าเฮามาถ่ายทำเฮาสิขออนุญาตนะ
พาพวกผมไปเนี่ยมาทางเออ
ว่าเอาตัวเลขแม่ไปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งไหมค่ะ
ก็ให้โชคดีคือเก่าเนาะแม่เนาะ
เออก็โชคดีคือเก่า
ครับ
ขอให้ผมถูกนะแม่ในเด้องวดนี้ผมก็สิซื้ออยู่
โอ้ยถือ
ผมก็สิเน้น
หลายๆ ถือหลาย
เพราะว่าผมเห็นกับตัวนี้มา
ๆผม ผมเห็นมาบอกตามตรง
<laughs> ผมตัวเดียวกันนะคะ
ผมเห็นมือที่ผมไปเอาเลขคือกัน แล้วไปไหว้พระโดยตรงเลย
อ่ะเคนตาก็เห็นเห็น
เห็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เห็นที่ไหนคะเคนตะ
เห็นที่ตักพระพุทธรูป
อ่าฐาน
ฐานพระพุทธรูป
ฐานพระพุทธรูป
มีแต่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดอันนี้เว้าแบบตรงๆเลย
ตรงหน้าตักพอดีเนาะ
ๆอืม
ตรงหน้าตักน่ะ
อ่าเจ๊
อืม
มันก็เลยตรงกับเลขแม่
ตังก็เห็นเหมือน
เออ
น้องเคนตะเห็นคือกันกับอีเมได้ของหนู
เออมีแต่หนึ่งกับเจ็ด
เพราะกันเห็นหนึ่งเจ็ด
ไอ้วัดนั่นเขาบอกว่า
ตัวเลขมันตรงกันคักแท้
นั่นคือกัน
แมน
แมนครับแมนอันนี้เว้า
มันคือตรงกันเห็น
อาจังว่า
เว้าแบบ
ถือแน่นอนซื้อหลายๆเลย
เว้าแบบตรงๆคือหนึ่งเจ็ด
อีหยังก็แม่
ซื้อหลายๆเลยเด้อ
ซื้อหลายๆเลย
เออ
ฮะ
แม่น่ะซื้อเอาหนึ่งเจ็ดผมก็คือกัน
สั่ง
แม่แม่ก็บ่มีเงินน่ะนะแม่ก็
เอา
อ่า
บ่มีเงินก็ดอเนาะ
อาผู้ใดมีเงินก็ซื้อซอยแม่หน่อยเด้อ
ซื้อซื้อเอาเลยครับแมนอยู่ผมผมเห็นนี่ดี
ไปเบิ่งเงินนั่น
ไปเบิ่งหมองที่เพิ่นไหวไหมจ้ะ
เดี๋ยวผมจะ ไปไปไหว้เจ้าที่เนี่ย
ไปขออนุญาตเพิ่นเนาะ
ได้มาแล้วก็ได้ เออ ไปขออนุญาตเพิ่นแน่
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าฐานเนาะแม่เนาะ
ให้ตัวเน้นคือหนึ่ง
ฮะ
คุณแม่เพิ่นบอกว่าอยากได้ก็ซื้อเอาบอกแล้วบ่ได้ห่วงเนาะแม่เนาะ
อืม เออบ่บ่หวงแหละ
นั่นเห็นบ่ บางคนเขาเจ้าห่วงเลขได้แม่
บ่หวงของบอกแท้เมื่อบ้านก็เอาเลยเด้อเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้บอก
ฮะ ฮะ
อืม
บางคนเขาเจ้าห่วงเขาเจ้าก็บ่อยากบอกย่านเลขมันเคลื่อนแม่แม่
ว่า
ฮะเคลื่อนบ่
มันบ่เคลื่อนท่านได้บอก
ตั้งแต่แม่บอกมานี่เคลื่อนบ่
บ่เคลื่อน
นั่น
บ่เคลื่อนนะครับ เด้อ
แล้วก็บอกบ่บ่กลับก็ได้
น่ะ
ว่าจะได้ก็ใครอยากได้ซื้อเอาบ่แม่
ส่วนมากออกแต่โตตรงบ่แม่
ตรงตรงไปเลย
ค่ะ
ตรงไปเลย แม่บอกว่านะครับ
ตรงตรงๆบ่
ตรงตรง
ตรงฮะมาบ้านเลยมาเบิ่งหอนี่แหละ
ฮะ
แม่เบิ่งบ่ได้บ่เชิญ
เอาไปที่หยัง เพิ่นบ่ให้เบิ่งบ่
ไม่เบิ่งบ่โอ้มันบ่งามดิหอน่ะ
ฮะ อยู่หม้องใดอ่ะ
บุ
นี่นี่อยู่นี่
บุเป็นหยังครับขอให้พวกผมได้ไหวแน่ครับแม่
เอา อีหยังก็จ้า เอา เอฟ ซี เพิ่นจากเบิ่งแม่จ้าเธอเพิ่นซื้อเนาะ
นี่น่ะมันจะมีนี่น่ะ
ฟาดหน่อไม้
ครับ
อันนี้หอ
โอ
น้อย
นี่นะครับ
้
ๆมันมัน้บ่มีเนาะ
โอ
ครับครับ
แบบนี้บ่แม่
นี่น่ะนี่น่ะ
บ่ได้เกี่ยวกับงามบ่
นี่นะครับ
นี่แหละ
งามถ้าหันเพิ่นบอกอะ <laughs> เฮาก็สิได้
ก็เลยว่า
เพิ่นบอก
บ่อยากให้มาเพิ่นว่า
บ่ได้เกี่ยว
อ๋อ
มัน
เด้ล่ะ
บ่เป็นหยังครับนี่
มันอันนั้นมันบ่มี
โอ้นี่เด้ท่านผู้ชม
นี่นะครับ แม่บอกนะครับ
นั่นเด้
เจ้าของ
เข้าไปทางใดได้นี่แม่
มันไปบ่ได้
โอ้
เบิ่งไกลๆก็ได้ดอกเบิ่งอยู่นี่แหละอ่ะตัวมัน
อืม อืม
เห็นบ่ครับ
เป็นเจ้าที่เป็นอ่าสิ่ง
บ่
นี่นะครับผม
ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ
เดี๋ยวพี่น้อง
เป็น
เป็นเจ้าที่เพิ่นอยู่พุ่นนะคะ
เอ่อ ของเจ้าที่ที่ประจำ
อืม
โอ
ก็บอกเพิ่นแล้วอัน
้
ขอ
จะได้แม่
ถือ
อนุญาตเด้
ดูแล
บอกเพิ่น
มือ
อเจ้าที่
รักษา
ว่าจะได
มือใดอัน
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
ถือแล้วก็มาบอกเพิ่น
ลูกหลาน กลับมาขออนุญาต้
โอ
มาบอ
ถึก
ถ่ายภาพ
กว่าเออ
มือได้แม่ก็มาหาเพิ่นตลอด
อืมมาบอกหะบอกตลอดยามมื้อเช้าน่ะ
ตัวเลขของคุณแม่ตั้นนะครับเป็นตัวเลขโชคลาภนะครับเด้อหนึ่ง
จ้ะ
มาบอกเลย
เจ็ดนะครับตัวกันคือหนึ่งเก้านะครับ
ว่าถืออยู่
ขอให้ขอตรงๆหนึ่ง
หากถือตัวนั้นเท่านั้นเท่านี้บอกเพิ่นเลย
อ๋อก็บ่ได้ซื้อหลาย
เออบ่ได้ซื้อหลายบ่มีเงินซั่นน่ะ
ผู้ใดอยากได้ก็ซื้อเอา แม่นบ่แม่
เออเว้านำเพิ่นก็คือกัน
อืม
<laughs> บ่ซื้อหรอก
อืม
บอกตรงไปเลย
แต่
ครับ
จ้ะ
ว่าดี
อืม
คือแม่บอกบอกว่าตัวตรงๆเลยบ่เคยกลับถูกแต่ตัวนี้เลย
แต่ว่าดีเด้นี่
อืม
ดีเด้ผมว่าเออ
ตรงๆบ่กลับนี่แหมมันบ่หลายเนาะ
มันบ่หลายตัวเด้
เออ
คือแบบว่าซื้อก็ซื้อได้น่ะเนาะแม่
ค่ะ
เออก็ได้เนาะ
บ่ได้กลับส่วนมากบนคือล่างแม่
ฮะ
บนคือล่างตามปกติ
ตัวเลขแหม
ตัวเลข
ล่างล่าง
ส่วนมากเลขกดออกล่างบ่
ส่วนมากจะออกลาง
สิออกล่าง
มันจะออกล่าง
อ๋อ
ตามสถิติสี่งวดที่ผ่านมาออกลางทั้งหมดเลยเนาะแม่เนาะ
อ๋อ
สี่สามก็ล่างสี่สามก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะสี่สามก็
เจ็ดเก้าก็ล่างเจ็ดแปดก็ล่าง
อืมอืม
โอ
โอ้้
อีกตัวหนึ่งเป็นโอซีสาม
กับตัวใดอีก
กับตัวใดคืออีกตัวหนึ่งก่อนซีสาม
จักว่าลืมแหละ
สี่งวด
ครับ
ลืม
อ๋อสี่งวด
จำได้ชุมนี้
และถูกคู่งวดโพด
ครับ
อืม <laughs> ลืมยัง
ถึกได้ยินบ่ไปไสก็จนไทบ้านเขาอั่นฟักเอิ้นอย่าฟ้าวไปบอกเลขแน่บ่
เอาวางสิแหละ
<laughs> เจ้าอย่าฟ้าวไปยายตันบ่
ก็สุดยอดอยู่เลย
เออ
ก็สุดยอดอยู่แล้วถูกอีหลีแล้วถูกคู่งวดเนาะ
ก็ไป ถึงแน่เออให้ถึงน้ำแน่ให้ขอเงินใช้แน่เขาอ่ะ
จ้ะ
บอกเขาว่าบอกเขาแล้วก็ถึงอยู่บ่ถึงอยู่สิบบาทนั่นน่ะ
เออ อ๋อ กะมันมีแต่
ก็ดีใจเนาะครับเนาะ
ครับ
เออเออ
ถือว่าโชคดี
เออผู้เฒ่าเพิ่นดีใจแล้วเท่านี้
แม่มันมีแต่ไทบ้านห้าบาทสิบบาทเนาะแม่เนาะเขาบ่ได้มีทุนเนาะ
โอ้ ยกันนั่น มันบ่มีทุนดิ
เอา เอฟ ซี ผู้ใดอยากเบิ่งอยู่นี่คันผู้ใดอยากได้ละหลายก็ซื้อเอาหลาย
ซื้อหลายเนาะแล้วก็มาขอ
อืม
แม่น
รวมทำบุญสร้าง
แม่น
สร้างไอ้
สร้างหอห้องให้เพิ่นตัว
หอโฮงให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับเด้อนี่
เนาะ นะคะ แม่นบ่แม่ว่า
ซื้อเอาเด้อครับเด้อแม่เพิ่นบอกแล้วนะครับ คือหนึ่งเจ็ดนะครับผม
อิหยังก็คันอยากได้หลายก็คือซื้อเอาเนาะแม่
หนึ่งเจ็ดกับ
นะคะคันไผมีทุนอีแม่ว่า
หนึ่งเก้า เนาะแม่เนาะ
อืมอืม
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้านะคะ
สิบเจ็ด
สรุปตัวเลขนะคะ ก็คือหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าเนาะ
อืม
ให้สองตัวหนึงเนาะว่าง่ายๆ
สองโตหั่นแหละ
แมนอ่ะไปบัดนี้แม่กลับขอบคุณหลายๆ
อ่ะ ไปแม่ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเฮา
เอาก็ขออนุญาตอะบอกเพิ่นเด้อแม่เด้อขออนุญาตถ่ายถ้ำเด้อคันอยาก
เออเดี๋ยวสิบอก
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเด้อครับ
ได้ คันเพิ่นอยากได้หอห้องใหม่คัน เอฟ ซี เขามาเบิ่งคันมีผู้ใจบุญ
เออ
ก็ให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างให้แล้วคันเพิ่นถูกแต่ว่ามันก็บ่แน่มันก็ต้องมีคนตามอยู่แล้วล่ะเพราะว่า
อืม อืม
อีแม่ดังเนาะแต่ว่าแอดมินบ่เคยเขาบ่มีไผเขามาถ่ายอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันคลิปแรกชุดแรก
คลิปแรกแล้ว
ช่องแรกนะคะท่านผู้ชมที่เขามาถ่าย
อืม
นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆแม่ก็บอกอยู่ว่าเลขของแม่นั่นเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่างวดนี้ก็ต้องรอเบิ่งเด้
โอ้ยก็รอเบิ่ง
เนาะ บ่แม่นว่าเขาสี่งวดเขาแล้วมาฮอดเฮาเฮาบ่รู้อนาคตเนาะแม่เนาะว่ามันจะเข้าบ่เนาะ
เออ
ก็ต้องรอลุ้นแม่นบ่ค่ะ
ว้ายก็ลุ้นเบิ่งเลยเนาะ
แต่ส่วนตัวของแม่นี่แม่มั่นใจบ่ค่ะว่าเพิ่นสิให้บ่งวดนี้
อืมหาย
ฮะ
เพราะว่าแม่ฝัน
อืม
ได้เก็บหอยอีกเลยแม่นบ่น่านแม่นความผม
เออ ถึงใจขนาดที่เราเก็บหอย
จับปลาไหลอีกบ่งวดนี่
บ่ได้ยังบ่ได้จับอืม
แต่ว่าเก็บหอยแม่นบ่
เออ
ใส่หยังใส่ของคือใส่กระโด
ใส่ของใส่ของ
ใส่ของแม่นเนาะ
งวดนี้มั่นใจเพราะว่าแม่ฝันว่าได้เก็บหอย
นั่น
อืม
นะคะ
อืม
อ่ะถือว่าฝันเธอได้กับฝันย้ำเป็นตัวเก้าอันนี้บ่แม่
อืมอืม
อ่ะคุณแม่ตันนะคะเพิ่นกะแบ่งปันแนวทางเนาะพี่น้องค่ะอ่ะ
จำตัวนี้แหละ เออ เมื่อย
เมื่อยเมื่อยนั่ง <laughs> พาออกกำลังกาย
แม่ถ้าแม่ออกงวดนี้นะแม่สิเมื่อยก็หนีเลย
<laughs>
งวดที่ห้านี่
พูน
แน่ลืมกระเป๋าแล้วบัดนี้
อันนี้หอยไว้หั่น
เออ
ฮะถ้าออกงวดที่ห้านี่ให้ว่ารถข้างหน้านี่พวกผมเขาหาแม่บ่ได้
เออ
เป็นหยังสิบ่ได้
YouTube คนอื่นเขาสิมาก่อนของผม
มาว่าให้อย่ามาเถอะให้มาให้หยัง
ให้มาแต่ซุ่มหนูบ่
ให้มาแต่พวกผมเนาะ
เออ เออ
มันหลายบ่แม่เอาซ้ำนี่สามคน
เออ
สามคนแม่นบ่
พ่อเนาะ
มันเมื่อยเฮ
โอ
มันเมื่อย
้
เนาะแสง
อ่า อ่ะกะบ่เป็นหยังกะ
ครับ
เอาน้ำกันนี่ล่ะพี่น้อง
แม่แบ่งปันให้แล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่เพิ่นก็แบ่งปันให้
ถือว่าเพิ่นแบ่งปันแล้ว ไปใส่ก็บอกแต่คนอื่นเนาะ
ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
นะคะ
ก็เลยบอกบอกข่อยมีแต่ผู้บ่มีเงิน
ครับก่อนลงไลฟ์นะครับ ตัวเน้นคือหนึ่งเจ็ด
ดีแม่เพิ่นบ่เก็บไว้เนาะเก็บไว้ผู้เดียวจังซี่แหมเขาเอิ้น
อ่า
หน้าจอไว้ด้วยครับ
อำเนาะ บ้านเฮาเขาเอิ้นอำ
บ้านเฮาเขาย่านเลขเขื่อนเด้
อันนี้แม่เพิ่นบอกแม่
เนาะ
บอกแล้วอันนี้เขาบ่มีเงินเนาะให้ให้เพิ่
เออ
อืม
นได้นี่นะ
จ้าแม่
เต็งบ่บ่มีก็ให้เพิ่นได้
อืม
ครับ
มีเทื่อนี่เต็งเขาบ่ได้ซื้อ
ค่ะ
โอ
บอกเพิ่น
้ บอกหากบ่ได้ซื้อก็มี
อือมันบ่มีเงิน
อืม
ตอนนี้สะสมทุนไว้แล้วสี่งวดติด
อืมแม่นอยู่
<laughs>
<laughs> อิ
<laughs>
นี
๊ว่
เออ
แม่สะสมทุนไว้แล้ว
แม่นอยู่
สะสมทุนไว้แล้วสี่งวดติดนะคะอ่ะ
สี่งวดติดอ่ะ อ๋อ
วันหน้าจะได้หลายบ่แม่
งวดนี้
เออ
งวดนี้แหละสิเอาหลาย
งวด
ครับ
ครับ
นี้กะว่าสิเอาเท่าไหร่
อันบ่หลายดอกว่า อันวางร้อยนี่ล่ะ
เอาเอา
แม่แม่ซื้อ
อ๋อ
ร้อยคูณร้อยนี่ล่ะ
ฉลากได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ไอ้ฉลากรัฐบาลน่ะ
ร้อยคูณร้อยบ่แม่
อ่า
เลขรัฐบาลน่ะ ซื้อได้จักใบแล้ว
หมดแล้วหกใบพู้น
โอ
โอ้อี
งาน้
แม่โชว์ให้เบิ่งได้บ่จักใบ
แม่ซื้อตัวใดค่ะ
เออบ่ยังบ่นั่น
ยังบ่มาหาฮอด
ยังบ่มาอยู่ลอตเตอรี่
โอ้
อ๋อฝาก
นั่น
แต่ว่า
จับจองไว้
ฝาก
ฝากไว้นำ
แล้ว
อืม
นำหลานน่ะแหม
ครับ
แต่ว่าแม่ซื้อไว้แล้ว
แล้วเขาเอามาให้เลยเออ
แม่ บ่แม่นสิถึงรางวัลที่หนึ่งซะบ่
จักแล้ว
โอ้
เพิ่นว่าให้ซื้อไปเรื่อยๆเอ้าคือบ่ให้รางวัลที่หนึ่งเขาเขาว่าอยากได้บ้านน่ะแหม
ได้เฮ็ดข่าว
ครับ
ฮะ
อยากได้บ้านนั่นหลังงามๆคืออั่น
แม่อยากได้บ้าน
หมู่เด้เนี่ยนะคิดน่ะ
อีแม่บ่
เออบัดนี้เพิ่นเลยสิมาได้ยินแหละเนาะเพิ่นก็ก็เลยอยากให้ได้บ้านนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
โอ
เพิ่นมาบอกกูเทื่อกูเทื่อบัดนี้
้ แม่น่ะว่าอยากได้บ้าน
หั้นบ่มีเงินซื้อ
เจ้าที่ก็เลยมาบอก
อืม
บอกสี่งวดแล้วยังบ่ทันได้ได้อยู่บ้าน
อื
เอางวดนี้ล่ะ
อบ่ได้หยังมีแต่ซื้อสิบบาทยี่สิบบาทน่ะ
อ่า อืม
งวดนี้แม่ซื้อฉลาก
แล้วว่าเราเอาเป็นร้อยเด้
กินแบ่งรัฐบาลหกใบ
อืม หกใบ
หกใบ
เราเอาเป็นร้อย
ซากูงวดซื้อถึงหกใบบ่แม่ฉลากกินแบ่งรัฐบาล
อื้อหือบ่เคยจะเถื่อ
โอ้งวดนี้หกใบเต็มเต็ม
หกใบ หกใบนี่อันหนึ่ง
ก็ถือว่าหลายแล้วทีนี้
เจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหกใบท่านผู้ชม
โอ้
อ่ะแสดงว่าให้กลับพร้อมนะครับเนาะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เอาก็ต้องกลับตัวซื้อเลขบ่กลับก็ตับแตกตัวเนาะพี่น้อง
อืม แม่น่ะบ่ได้กลับเด้
ฮะ
แม่บ่ได้กลับ
บ่ได้กลับ
ไม่เอา
วาง
จักงวดบ่แม่
ตัวใด
วางเจ็ดอือวางเจ็ดอันเจ็ดแปดวางหันก็บ่ได้กลับเจ็ด
อ๋อ
ไม่ซื้อตรงๆเลยนี่
แปดเลย ตรงๆเลยนี่
เอางวดนี้ตรงๆตัวใดล่ะแม่
อ๋อก็หนึ่งเจ็ดตัว
หนึ่งเจ็ดเอาแม่ซื้อลอตเตอรี่ไอ้ลอตเตอรี่แม่ว่าแม่ซื้อเจ็ดหนึ่งบ่
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเออเออเออหนึ่ง
แน่
หนึ่งเจ็ด
เจ็ด
จับโซนแล้วได้แอดมินก็ได้พี่น้องอ่ะ
หนึ่งเจ็ด ชับชนแล้วได้บาทดิ
แม่ซื้อแต่หนึ่งเจ็ดนะครับเด้อ
อ๋อแม่ซื้อหนึ่ง
เออหนึ่งเจ็ด
เอฟซีครับ
เจ็ด
แม่ซื้อหนึ่งหนึ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับ ทั้งหกใบเนาะแม่เนาะ
อืมหกใบ
แต่ว่าก็ให้กลับไว้ละดี
นั่นล่ะโอ้ย
ไป
ที่สุด
เออ
กลับใบด้วยครับเพื่อกันพลาดนะครับ
พี่น้อง
จะกลับอยู่ดอก
มาไกลแล้วยันเสียเที่ยวนะครับ
เดี๋ยว มันยังลอตเตอรี่ยังมา
ไปกลับไว้
ให้เพื่อนถือเนี่ย
มาอยู่
ครับ
ให้คุณแม่ถือให้แป๊บหนึ่ง
เนี่ยคุณแม่ถืออีกวะ
แวบหนึ่งแม่
อ่ะแม่ถือให้เพิ่นเนี่
อ่ะทายเอฟซี
เฮ็ดหยังเลย
ยครับให้ เอฟซีเพิ่น
ทาย
โอ้ เอฟ ซี เขาอยากได้ได้แม่
ตังไว้หันก็ได้แม่
ตั้งเอาไปตักมันก็ได้ครับ
โทษด้วยแม่เด้อตังไว้เนี่ยเออพิง
ผมบอกแล้วแม่ดักงวดผมมา
เออนั่นแหละแม่
แม่สุกซีงวดเนาะ
<laughs>
บ่ดังจังไหนเนาะ
อ่ะท่านผู้ชมนะคะ จะไม่ถ่ายนานนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ
นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ
หนึ่งสองสามอ่ะแคปหน้าจอค่ะอ่ะพ่อแม่
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางความฝันของคุณแม่ตั้นนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในไลฟ์สดก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
ถ่ายดนมาได้นะคะ อ่านะคะท่านผู้ชมก็สรุปนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขที่คุณแม่ฝันนะคะเกี่ยวกับ
ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมเอ้ยเมษายนนะครับ
แม่ต้นนี่บ่
เอาออก
มะขามใหญ่นี่บ่
ผมว่า
ที่ว่าเกี่ยวกับต้น
ก็อันนี้แหละเออฉัน
ฮะ
ป้าบอกว่าไปเสื่องเด้อ
ฉันจะเอาก็เอาใน ต้นนี่แหละ
บ่
เอาอีหลี
อืม
ที่ฝันเกี่ยวกับต้นมะขามคือต้นนี้บ่แม่
ป้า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 มอไซค์น่ะไปเสื่องกันเด้อ
ต้นนี้แหละ
โอ้นี่นะคะ ท่านผู้ชม นี่ต้นมะขาม
ผมว่าจะได้เสื่องแม่ไว้อยู่เดี๋ยว
อาจจะเป็นเทวดาเนาะแม่เนาะ
ก็สิแม่นก็บ่จักแม่ก็บ่จัก
เพราะว่าเพิ่นใส่สดาแม่
เออนั่นแหละ
แม่คุณแม่บอกว่าใส่สดานะคะเพิ่นว่าจะให้ทั้งปีใช่ไหมแม่
แต่ว่าแต่ว่าผม ผมว่าที่ออกสิบเจ็ด
โอ
ทาง้ปีทางเพิ่นเว้าน่ะ
ผมเดินไป
พวกเราเป็นแต่ดีใจแต่หนูขอนำหน่อยเด้อ
นี่รถ
เอาลูกฉันอยากได้รางวัลที่หนึ่งกัน
อะ
แม่บ่ได้ว่าหยังอยากได้รางวัลที่หนึ่งก็เอาโลด
เอาโลดแม่บ่ได้แพง
เออ ไอ้ไอ้ชื่อไปเรื่อยๆ
สาธุ
สาธุเด้อแม่เด้อ
คันได้รางวัลที่หนึ่งหนูก็สิแบ่งให้แม่คือกัน
อืม
เนาะโอ้ขนลุกอีแม่
<laughs>
เจ้าเว้าเนาะโอ้ขนลุกนี่
เออ
เนาะแม่เนาะ
เออ
เหลือเชื่อเนาะแต่ว่าฝันลักษณะแบบนี้แบบ
เอออันฝันล้ำล้ำเก่าแหล้วยังอยากฝันล้ำเก่าเนาะ
โอ้ค่ะ อืม
มันแต่ล้ำเก่า
งวดนี้นั่นมันมั่นใจที่สุดเนี่ยคือ
มันสิต่อแบบนี้ดิอันบ่อยอันเลขออกออกปั๊บ
ต่อ ต่อแบบใดแม่
บ่บ่ยังบ่ได้ดอกอันต่อปั๊บวันคืนวันที่สิบหกบ่ได้คืนวันที่สิบเจ็ดไปกูงวดเลย
ค่ะ เอาแสดงว่าต่อหางเลขตลอดเลยบ่แม่
ต่อตลอด
โอ้
เนี่ยว่า
ค่ะ ฝันทีไรต่อหางเลขเลขออกปุ๊บตื่นเช้ามาก็ได้ความฝันเลย
อืมก็ได้ความฝันตัว
อืม
โอ้สนุกไปชี้ไปสั่งเป็น
จะเป็นเลขฝันตลอดบ่คะแม่
ฮะ
เลขฝันนี่ตลอดเลย
เลขฝันนี่ตลอดเลย ฝันเป็นเรื่องฝันเป็นราว
อืม จำได้พร้อม
จำได้พอ
อืม
ความฝันนะว่าตัวเองไปใส่ไปใส่
คนที่มาบอกเนี่ยคือเป็นแม่ว่าเป็นเจ้าที่แน่นอนแม่นบ่
เจ้าที่
เอิ้นผีนาบ่แม่คะ
อัน
ผีนาหรือเทวดานา
อันบ่แล้วอันตะกี้สิเอากระดูกเพิ่นมาฝังไว้นี่เนาะแต่คนแต่เก่าเด้
หนูล่ะ ค่ะ
คนแต่เก่าอันแบบว่ามันสิอยู่ในไหน่ะแหม
ค่ะแม่
แล้วก็เอามาฝังเรียงกันไว้
อืม
บัดนี้ก็เฮ็ดหอให้เพิ่นนี่
ค่ะ
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
อืมก็จะประมาณนั้นเนาะ
อืม
แสดงว่าเอ่อเขาเอิ้นว่าจั่งใดฮึเจ้าที่แหล้วหนูว่า
เจ้าที่ก็ยังว่าเจ้าที่
เจ้าที่เดะ
เออ
เพิ่นสิให้หมดปี
อืม
แม่นบ่แม่
ฮะ
เพิ่นจะให้หมดปี
เออให้หมดอืม
ได้ยินข่าวว่าปีกายปีก่อนแม่ก็ถูกมาหมดปีแม่นบ่
ถือเอออีหลีมันหั้นบ่มีเงิน
โอ
ก็พอได้ใช้
้ อันซุมอันพี่น้องคือว่าเขาเจ้าบ่มักเจ้ามักอยู่ผู้เดียว
เขาบ่มักมีมักผู้เดียว
<laughs>
<laughs> แหวกแนว
โอ
เล่นเล่นเลขนั่นแหวกแนว
้ เจ้ามักแรง
อืมมักแรง
ค่ะ คนอื่นอันนี้เขาเจ้าผัดซาสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเจ้ามาชวนซื้อเขาก็บ่ซื้อ
อืมบ่มักอันเรือนนั้นแฮ่งบ่มักคักพู้นน่ะ
เออ
เอื้อยผู้นั้นแฮ่งบ่มักคัก
จ้ะเอื้อยเอื้อยผู้นั้นน่ะที่หนูถามเอื้อยแม่ล่ะ
เออบ่มัก อืมบ่มักเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
บอกให้ซื้อจั่งใดก็ซื้อนำกูแหน่ซื้อนำกูแหน่
ได้คุ้มซื้อเพิ่นว่า
อันสิบเออสิบบาทซาวบาทก็เอาดอกซื้อนำกูแหน่มันก็
ค่ะ ค่ะ
สิบบาทก็ได้เจ็ดร้อยแล้วอิหยังจนจะเป็นหวยใต้ดินหวา
ค่ะแม่
เออแต่รัฐรัฐบาลก็อันใบละร้อยหนึ่งอ่าบอกเขา
อา ก็ซื้อไว้นำแหน่ว่าติ
โอ้ยกูก็ฉันซื้อร้อยหนึ่งแล้วกูก็บ่มีเงินซื้อเขียดกินแล้วเพราะว่าแน่
คุ้มให้ซื้อยังบ่เอาอยู่
เออบ่เอาดิ
โอ้ยเนาะซุมหนูผัดแสวงหาตัวเลข
ว้าย โอ้
นะคะ
สิไปหาให้เลขก็มีอยู่เนาะบ่ได้แท้
แสวงหั้นแหล้ว เพราะว่านี่เฮาหาตัวเลขให้ เอฟ ซี นี่แอดแอดหนูนี่เป็นแอดมินหาตัวเลขให้
อืม
เอฟ ซี บางคน เอฟ ซี น่ะถ้าเขาโชคดีมีโชคลาภคันเขาได้เบิ่งคลิปเฮา
อืม
เออเดี๋ยวแม่ซื้อห้าบาทสิบบาทเทื่อมีผู้ซื้อหลาย
อืม
เป็นร้อยสองร้อยเทื่อเขาถือเขาก็เฮ็ดบุญนำเด้แม่
โอ
มัน้จะเป็นจั่งซั้นอันสำหรับผู้ที่เขาใจบุญเขามาเบิ่งแล้วเขามีน้ำใจ
เออ
หั้นนะแต่ว่าบางคนเขาเจ้าซื้อห้าบาทสิบบาทเขาก็บ่มีให้เฮาแล้วเนาะ
อืม
แต่คนอื่นถ้าเกิดว่าเขามาเบิ่งผู้เขาใจบุญเขาซื้อหลาย
นั่นแหละ
เขาก็มีน้ำใจแบ่งปันเฮา
อืม
หั้นนะค่ะ เพราะว่ามันออกสื่อเดะนี่
อืม
ทั่วโลกเอาโลดเนาะ
ซื้อซื้ออีหลีเลยบ่ได้แม่นบ่กลับก็ได้
จ้ะ แต่ว่าเลแต่ว่าเลขของคุณแม่นะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็นั่นเห็นไหม เอฟ ซี บอกว่าถูกจะทำบุญด้วยนะคุณยายนี่เห็นมาเขาคอมเมนต์มาเหรอ
เออ
นะคะอ่ะจะได้กะฝากตัวเลขไว้เนาะแม่ย้ำตัวเลขให้หน่อยว่ามีตัวไหนอ่ะพูดให้
เออ
เอฟ ซี ฟังหน่อย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดสิบเก้า
สิบเก้าค่ะ แค่นี้บ่
จ้ะ
อ๋อสิบเจ็ดกับสิบเก้าเท่านั้น เน้นที่สุดก็คือ
สิบเจ็ด
ตัวที่ว่าตรงๆก็คือ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดไม่ต้องกลับบอกคะแม่
โอ้ยแม่น่ะบ่กลับก็ได้แม่ ของแม่บ่เคยกลับเนาะ
อ๋อ ส่วนมากแม่จะซื้อตรงๆ
อืม
สรุปคือสิบเจ็ดไม่ต้องกลับนะคะ แต่ว่าแอดมินก็แนะนำให้ เอฟ ซี กลับไปก่อนเนาะ
เออเออกลับเลย
<laughs> นะคะ อะยังไงขอบคุณคุณแม่มากนะคะสวัสดีค่ะอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆค่ะ